เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์ในการเข้าร่วมกับประชาคมโลก ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด